นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่งครับผม ใส่ได้ได้พี่น้องเด้อนี่ครับเรียบร้อยครับผม จะเก็บครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวที่เฮาสิทดลองแห้วสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นนกพิราบ นี่ครับแห้วเฮา เตรียมมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้ ตัวที่ค้ำนี่เนาะเป็นท่อผมยังสียังบ่ทันได้ปาดเนาะครับยังบ่ได้ปาดดอก เดี๋ยวผมจะเอาเขาแล้วก็ใส่ไว้ก่อนเนาะ ใส่แห้วเฮาไว้ก่อน ครับเดี๋ยวผมจะไปใส่สู่เบิ่งครับผม นะครับว่ากับดักเฮาสิได้ผลบ่พี่น้อง เอาเพราะว่าติดตามชมกันครับผม ว่ากับดักเฮาสิใส่ได้ผลจริงบ่ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นกไก่ได้เบิดครับพี่น้องขอให้มีเฮาเหงื่อไปอ้อยครับผมพี่น้องผมก็ห่างกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาเขาอ้อยไว้ขึ้นเขาเปลือกนะพี่น้องเด้อ ครับเริ่มมาแล้วครับผม ลองเบิ่งว่ากับดักเฮาสิได้ผลบ่พี่น้องถ้าติดตามรับชมกันครับ พี่น้องเริ่มลงมาแล้วครับลงมาแล้วเห็นเหยื่อแล้วครับผม เริ่มเห็นเหยื่อแล้ว บินลงมาใกล้เขาใกล้เขาแล้วพี่น้อง ใกล้เขาแล้ว ครับกับดักเขา ตัวนกอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งครับ คอยเบิ่งครับผม ยังบ่เข้าไปหาเหยื่อครับพี่น้อง กำลังเบิ่งอยู่ มาตัวหนึ่งแล้วครับ เทิงหลังคาครับ ตัวนึงกำลังบินมาครับ น้อง มาแล้วครับ ยังบ่ลงครับ มาไกลแล้วครับน้องไกลแล้ว ครับมาอยู่หันแล้วเห็นเหยื่อแล้ว กำลังเหลียวเบิ้งครับผมเหลียวเบิ้งเหยื่อแล้วเหลียวเบิ้งเหยื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้เข้าไปครับ กำลังงวกหน้างวกหลังอยู่พี่น้อง กำลังซ้อมมึงโอ้มันหยังน้อหยังน้ออยู่ครับ นะครับ กำลังมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ตัวนั้นเข้าไปแล้วครับ ไปไกลกับดักเขาแล้วพี่น้อง ตัวนั้น แต่ว่า ยังบ่ยางเอ๊บเรียบร้อยป่ะครับดีแล้วครับกับดัก นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่งครับผม ใส่ได้ได้พี่น้องเด้อนี่ครับเรียบร้อยครับผม จะเก็บ